สวัสดีค่ะน้องๆ สบายดีกันไหมคะ อาทิตย์ที่แล้วเป็นไงกันบ้างเอ่ย วันแม่ใช่ไหม น้องๆได้ ทำอะไรให้คุณแม่บ้างไหม อ่า วันนี้นะคะ เนื่องด้วยเรายังอยู่ในเดือนของคุณแม่นะคะ พี่กุ้งก็เลยนำบทเรียนละวีนะคะ วันนี้เรื่องรูธยอดสะใภ้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะน้องๆ แต่ก่อนที่เราจะมาฟังนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า เอ่อ เรื่องราวนี้สอนอะไรเราบ้างนะคะ เมื่อเราเรียนไปแล้ว และอยากจะบอกว่าพระธรรม อ่า เรื่องนี้ก็อยู่ในพระธรรมนางรูธนั่นเองนะคะน้องๆ ไม่ได้แอบแฝงอยู่ในพระธรรมอะไรเลย ก็ขอให้น้องๆที่จะตั้งใจฟังกันนะคะว่า นางรูธคือใคร นางรูธเป็นมายังไง อ่า นะคะน้องๆ เราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะโมทนาสาธุการข้าแต่พระบิดาองค์พระผู้เป็นเจ้าขอสรรเสริญพระองค์ พระองค์ทรงสมควรแก่การเคารพสักการะพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เวลานี้ข้าพระองค์นำน้องๆที่จะเรียนรู้เรื่องราวนางรูธเพราะว่าอยู่ในช่วงเดือนของวันแม่พระองค์เจ้าค่ะ ก็ขอพระเจ้าทรงเมตตาที่จะประทานสติปัญญา แล้วก็น้องๆที่จะมีความเข้าใจในการรับรู้เรื่องราวด้วยกันพระองค์เจ้าค่ะ ขอสรรเสริญพระองค์ ขอนมัสการพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน น้องๆคะ นางรูธนะคะเป็นเรื่องราวของบรรพบุรุษของกษัตริย์ดาวิดนะคะ ซึ่งเป็นกษัตริย์อิสราเอลองค์ที่สอง ดาวิดเป็นกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงมาก นั่นยิ่งทำให้นางรูธกลายเป็นคนสำคัญมากขึ้นอีก อ่า ถึงแม้ว่านางรูธจะเป็นคนสำคัญในประวัติศาสตร์อิสราเอล เธอก็เป็นคนต่างชาติ เพราะนางรูธมาจากประเทศโมอับนะคะ นางรูธออกจากบ้านเมืองของเธอมาอยู่ที่อิสราเอล ที่เธอทำเช่นนี้ก็เพราะต้องการจะปฏิบัตินาโอมี แม่สามีของเธอ ต่อมาชายที่ชื่อโบอาสได้ตอบแทนความดีที่เธอได้ทำโดยแต่งงานกับนางรูธทั้งสองมีลูกชายด้วยกัน และลูกชายคนนี้เองนะคะ ที่เป็นปู่ของกษัตริย์ดาวิด อันนี้คือเรื่องย่อที่พี่กุ้ง เล่าคร่าวๆให้น้องๆฟังนะคะ มาเลยเรามาฟังเรื่องราวกันเลย อ่า นาโอมีและสามีนะคะ อาศัยอยู่ที่เมืองเบเลเฮม ประเทศอิสราเอล พวกเขามีลูกชายสองคน และเนื่องจากเกิดการแห้งแล้งในอิสราเอลจนไม่มีอาหารจะรับประทาน นาโอมีและครอบครัวจึงย้ายไปประเทศโมอับ อ่า ยูม อ่า เมื่ออยู่ที่โมอับไม่นานนะคะน้องๆ สามีของนางโอมีก็เสียชีวิต ลูกชายสองคนของนาโอมีเป็นหนุ่ม และแต่งงานกับผู้หญิงชาวโมอาบ สิบปีต่อมานะคะ ลูกชายทั้งสองของนาโอมีก็เสียชีวิต นาโอมีจึงอยู่กับลูกสะใภ้ทั้งสอง นาโอมีนะคะ อยู่ต่อมานาโอมีก็พูดกับลูกสะใภ้ทั้งสองว่า ฉันอยากจะกลับไปเบเลเฮม ที่นั่นคงมีอาหารรับประทานแล้ว พวกลูกจะอยู่ที่โมอับก็ได้ เพราะที่นี่เป็นบ้านของพวกลูก ลูกสะใภ้คนหนึ่งคือนางรูธพูดกับนาโอมีว่า ฉันจะไปกับแม่ คนของแม่เป็นคนของฉัน พระเจ้าของแม่เป็นพระเจ้าของฉัน ดังนั้นทั้งสองจึงเดินทางไปเมืองเบเลเฮม พวกเขาไปถึงเบเลเฮมนะคะ ในฤดูเกี่ยวข้าว ทุกๆคนกำลังยุ่งกับเกี่ยวกับการเกี่ยวข้าวในไร่นานั่นเอง ภาพนี้เห็นไหมคะ วันหนึ่งนางรูธนะคะ ไปที่ทุ่งนา เธอได้เก็บข้าวที่คนงานทำตกไว้ เพื่อให้คนจนและหญิงม่ายเก็บ นางรูธไปที่ทุ่งนาของชายที่ชื่อว่าโบอาส โบอาสนะคะ เป็นญาติของนาโอมี โบอาสเห็นนางรูธและถามคนงานว่า หญิงต่างชาติคนนั้นเป็นใคร คนงานบอกว่าเธอเป็นลูกสะใภ้ชาวต่างชาติของนาโอมีที่มาจากโมอับ โบอาสจึงบอกคนงานว่าทำข้าวตกมากๆหน่อย เพื่อให้เธอเก็บ โบอาสขอให้นางรูธมาเก็บข้าวนะคะ ในทุ่งนาของตนต่อไป เขากล่าวว่าคนงานของฉันจะดูแลเธออย่างดี พวกเราอ่านะคะ พวกเราพวกเขานะคะ จะแบ่งอาหารและน้ำให้เธอ น้องๆคะ ทุกเย็นนางรูธจะนำข้าวกลับมาบ้านเนาะ นาโอมีดีใจมากเลย เธอกล่าวกับนางรูธว่า พระเจ้าทรงช่วยเรา เจ้าจงไปที่นาของนาเอ่อของโบอาสทุกวันนะ เขาเป็นญาติคนหนึ่งของแม่เอง อาจพูดกับคนเบเลเฮมว่า ฉันไม่อยากให้นาโอมีและนางรูธต้องอยู่กันตามลำพัง ฉันจะฉันจะดูแลพวกเขาเอง ฉันเองก็อยากแต่งงานกับนางรูธด้วย ดังนั้นโบอาสและนางรูธจึงแต่งงานกัน แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ โบอาสและนางรูธก็มีลูกด้วย เขาตั้งชื่อว่าโอเบด นาโอมีมีความสุขที่ได้เลี้ยงดูหลาน พวกผู้หญิงในเบเลเฮมพากันกล่าวว่า พระเจ้าแสนดี พระองค์ได้ประทานลูกชายแก่ครอบครัวนาโอมีอีกคนหนึ่ง ขอให้เด็กคนนี้จงมีชื่อเสียงโด่งดัง รอบหนึ่งนะคะ นางรูธและนางโอมีนะคะ ในสมัยที่พวกผู้อ่าพวกผู้วินิจฉัยครอบครองอยู่นั้นนะคะ เกิดดานอาหารขึ้นในแผ่นดิน มีคนหนึ่งเป็นชาวเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์ อาศัยอยู่ในดินแดนโมอับพร้อมกับภรรยา แล้วก็บุตรชายสองคน ชายคนนั้นชื่อว่าเอลีเมเลก ภรรยาชื่อว่านาโอมี บุตรสองคนชื่อมาโลน ลิโอน ชายอาเป็นชาวเอฟฟาทานะคะ จากเมืองเบเลเฮมในยูดาห์ พวกเขาเดินทางไปในดินแดนโมอับ อาศัยอยู่นั่น แต่เอลีเมเลกนะคะสามีของนางโอมีตาย ทิ้งนางบุตรชายทั้งสอง บุตรชายสองคนนี้แต่งงานกับหญิงชาวโมอับ คนหนึ่งชื่อว่าโอลปา และอีกคนหนึ่งชื่อรูธ เขาทั้งหลายนะคะอยู่ที่นั่นประมาณสิบปี แล้วมาโลนและคิโอนก็ตาย เหลือแต่นาโอมีต้องอยู่อย่างไม่มีสามีและบุตรชายทั้งสอง นางพร้อมกับสะใภ้ทั้งสองนะคะก็เดินทางกลับจากดินแดนโมอับ เพราะว่าเมื่ออยู่ที่โมอับนั้นนางได้ยินว่าพระยาเวห์ได้ทรงเยี่ยมเยียนชนชาติของพระองค์ และประทานอาหารแก่เขาทั้งหลาย นางจึงจากที่ซึ่งนางอยู่พร้อมสะใภ้ทั้งสอง เดินตามทางกลับไปยังดินยูดาห์ นางจึงออกจากที่อ่าโทษนะคะ แต่นาโอมีกล่าวแก่บุตรสะใภ้ทั้งสองว่าไปเถิดขอให้ต่างคนต่างกลับไปบ้านของตน ขอพระยาเวห์ทรงสำแดงความรักมั่นคงต่อเจ้า ดังที่เจ้าได้ทำต่อผู้ตายและต่อแม่ ขอพระยาเวห์ทรงให้พบที่พักพิง ในบ้านของสามีคนใหม่ แล้วนาโอมีก็จูบพวกนางนะคะ ต่างก็ร้องไห้เสียงดัง พวกนางจึงพูดกับแม่สามีว่า อย่าเลย เราจะกลับไปกับแม่ ไปยังชนชาติแม่ แต่นาโอมีตอบว่า กลับไปเถิดลูกเอ๋ย จะไปกับแม่ทำไมเล่า แม่ยังจะมีบุตรในครรภ์ให้เป็นสามีของเจ้าหรือ กลับไปเถิดลูกเอ๋ย กลับไป แม่แก่เกินกว่าจะมีสามีแล้ว หากแม่ หากว่าแม่ยังมีความหวังว่า แม่จะมีสามีคืนนี้ และมีบุตรชายหลายคน และพวกเจ้าจะรออยู่จนบุตรชายเหล่านั้นโตได้หรือ เจ้าจะอดใจไม่แต่งงานก่อนได้หรือ อย่าเลย ลูกเอ๋ย ชีวิตแม่ขมขื่นกว่าชีวิตของพวกเจ้า ที่พระหัตถ์ของพระยาเวห์ทรงทำกับแม่ถึงเพียงนี้ แล้วต่างก็ร้องไห้เสียงดังอีก โอลปาก็จูบลาแม่สามี แต่นางรูธยังเกาะแม่สามีอยู่ จึงว่าดูสิ พี่สะใภ้ของเจ้ากลับไปหาชนชาติและหาพระของเขาแล้ว จงตามพี่สะใภ้ของเจ้ากลับไปเถอะ แต่รูธว่าขอแม่วิงวอนให้ลูกจากแม่หรือตามแม่กลับไปเลย เพราะแม่จะไปไหนลูกจะไปด้วย และจะอาศัยอยู่ไหน ก็จะอยู่ที่นั่น ชนชาติของแม่จะเป็นชนชาติของลูก พระเจ้าของแม่ก็จะเป็นเจ้าของลูก แม่ตายที่ไหน ลูกจะตายที่นั่น และขอให้ฝังลูกไว้ที่นั่น ขอพระยาเวห์ ทรงลงโทษลูก และทรงเพิ่ม เพิ่มโทษนะ ถ้ามีอะไรพรากลูกจากแม่นอกจากความตาย เมื่อนางนาโอมีว่านางรูธจะไปด้วยจริงๆ นางก็ไม่พูดอะไรอีก ดังนั้นทั้งสองจึงเดินทางต่อไปจนถึงเมืองเบเลเฮม เมื่อมาถึงเบเลเฮมแล้วนะคะ ชาวเมืองก็พากันประหลาดใจ เพราะนางทั้งสองนะคะ พวกผู้หญิงก็พูดขึ้นว่า นี่นะหรือนาโอมี นาโอมีตอบเขาว่า ขออย่าเรียกฉันว่านาโอมีเลย ขอเรียกฉันว่ามาลาเถอะ เพราะว่าองค์พระผู้ทรงฤทธิเดชได้ทรงทำให้ชีวิตฉันขมขื่นยิ่งนัก เมื่อฉันจากเมืองนี้ไป ฉันมีทุกอย่างครบบริบูรณ์ พระยาเวห์ทรงพากลับมาตัวเปล่า ฉันว่านาโอมีทำไมเล่า พระยาเวห์ทรงให้ทุกข์ใจ และองค์พระมหิทธิฤทธิ์ทรงให้ฉันต้องประสบเหตุการณ์ร้ายนี้ พร้อมกับรูธบุตรสะใภ้ชาวโมอับก็กลับจากดินแดนโมอับ และเขาทั้งสองมายังเมืองเบเลเฮมในต้นฤดูเกี่ยวข้าวบาเล ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของตอนที่รูธพบกับโบอาสนะคะ ฝ่ายนาโอมีนะคะ มีญาติ ข้าสามีคนหนึ่ง เป็นที่มีชื่อเสียงก็มั่งมีตระกูลเดียว เอลีเมเลก ชื่อว่าโบอาส และรูธชาวโมอับ พูดกับนาโอมีว่าขอให้ลูกที่ทุ่งนาเพื่อเก็บรวงข้าวแตกตามอ่าตกตามแต่ใครจะมีใจกรุณา นาโอมีตอบนางว่าลูกเอ๋ยจงไปเถิดเธอก็เดินออกไปตามหลังคนเกี่ยวเพื่อคอยเก็บข้าวตกนะคะ เดินเข้าไปในนาของโบอาสซึ่งเป็นคนตระกูลเดียวกับเอลีเมเลกนะในเวลานั้นเองโบอาสจากเบเลเฮม พูดกับคนเกี่ยวข้าวว่าขอพระยาเวห์ทรงอยู่ด้วยกับพวกท่านเถิดพวกเขาตอบว่าขอพระยาเวห์ทรงอวยพรท่านเถิด โบอาสจึงถามคนใช้ผู้ควบคุมคนเกี่ยวข้าวนั้นว่า หญิงสาวคนนี้เป็นคนของใคร คนร้ายซึ่งเป็นควบคุมคนเกี่ยวข้าวจึงตอบว่า เธอเป็นชาวโมอับ กลับมาจากดินแดนโมอับพร้อมกับนางนาโอมี ก็พูดว่าขอให้ดิฉันเก็บและรวบรวมข้าวที่ตกจากฟ่อนข้าวตามหลังพวกคนเกี่ยวข้าวเถอะค่ะ นางเก็บตกตั้งแต่เช้าจนถึงเวลานี้ เพิ่งได้พักหน่อยที่บ้าน แล้วโบอาสจึงพูดกับรูธว่า ลูกเอ๋ย ขอฟังหน่อย อย่าไปเก็บข้าวตกที่นาอื่น หรือทิ้งนานี้ไป จงอยู่ใกล้ๆ พวกสาวใช้ของฉัน ได้ดูทุ่งนา ให้ทุ่งนาที่พวกเขากำลังเก็บเกี่ยวกันอยู่ แล้วก็จงติดตามเขาไป ฉันได้สั่งพวกหนุ่มๆ ไม่ให้แตะต้องตัวเจ้า เมื่อเจ้ากระหายน้ำ ก็ให้ไปที่หม้อน้ำ ดื่มน้ำ ซึ่งคนหนุ่มๆตักไว้ รูธก็ก้มตัวลงซบหน้าลงถึงดินและพูดว่า ทำไมดิฉันจึงได้รับความโปรดปรานจากท่าน ที่ท่านเอาใจใส่ดิฉัน ทั้งๆที่ดิฉันเป็นเพียงคนต่างด้าว แต่โบอาสตอบนางว่า ทุกอย่างที่เจ้าได้ปฏิบัติต่อแม่สามีของเจ้า ตั้งแต่สามีของเจ้าสิ้นชีวิตแล้วนั้น มีคนมาเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว เจ้ายอมจากบิดามารดาและบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้า มาอยู่กับชนชาติที่เจ้าไม่รู้จักมาก่อน ขอพระยาเวห์ทรงตอบแทนการกระทำของเจ้า และขอให้พระยาเวห์พระเจ้าของชนชาติอิสราเอล ซึ่งเจ้าอ่าเข้ามาพึ่งพระบารมีของพระองค์นั้น ประทานบำเหน็จบริบูรณ์แก่เจ้า รูธจึงตอบว่าดิฉันได้รับความโปรดปรานจากเจ้านายของดิฉันแล้ว เพราะท่านได้ปลอบใจดิฉัน และพูดคำที่เมตตาต่อสาวใช้ของท่าน ทั้งๆที่ดิฉันเองก็ไม่ได้เป็นสาวใช้คนหนึ่งของท่าน การรับประทานอาหารนะคะ โบอาสก็บอกนางว่า มานี่เถอะ มารับประทานอาหารขนมปังบ้าง และเอาขนมปังมาจิ้มน้ำส้มเถิด จึงลงข้างๆนะคะ พวกคนข้าวโบอาสส่งข้าวให้ และก็รับประทานจนอิ่ม และยังมีเหลือบ้าง เมื่อลุกขึ้นไปข้าวตก โบอาสก็สั่งชายหนุ่มของท่าน จงนางเก็บข้าวตกระหว่างฟ่อนเถอะ อย่าได้ตำหนินางเลย จงพยายามดึงข้าวออกจากฟ่อนทิ้งให้นางเก็บบ้าง อย่าว่านางเลย นางก็เที่ยวเก็บข้าวที่ตกในนาจนถึงเวลาเย็นนะคะ แล้วก็ฟาดข้าวที่เก็บมาได้นะ ได้ข้าวบาเล่ประมาณสิบโลเลย นางยกข้าวนั้นขึ้นและเข้าไปในเมือง แม่สามีเห็นข้าวที่นางได้เก็บมานั้น และนางก็เอาอาหารที่เหลือเมื่อนางรับประทานอาหารอิ่มแล้วนั้น ให้แม่สามีด้วย แม่สามีจึงกล่าวแก่นางว่า วันนี้เจ้าไปเก็บข้าวตกที่ไหนมา เจ้าไปทำงานที่ไหน ขอให้ชายที่เอาใจใส่เจ้ารับพระพรเถิด นางจึงบอกแก่แม่สามีว่า นางไปทำงานกับใคร นางว่า เจ้าของนาไปทำงานวันนี้ชื่อว่าโบอาส นาโอมีจึงพูดกับบุตรสะใภ้ว่า ขอพระยาเวห์ทรงพรเขาเถิด ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่จากผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว นาโอมีกล่าวแก่นางด้วยว่า ชายคนนั้นเป็นญาติของเรา เขาเป็นญาติสนิทคนหนึ่งของเรา รูธชาวโมอับกล่าวว่า นอกจากนั้นเขายังพูดกับลูกว่า เจ้าจงตามพวกงานของฉันไปใกล้ๆ จนกว่าพวกเขาจะเกี่ยวข้าวของฉันเสร็จทั้งหมด นาโอมีพูดกับ รูธบุตรสะใภ้ว่า ดีแล้วลูกเอ๋ยที่เจ้าไปทำงานกับพวกสาวใช้ของเขา เกรงว่าถ้าเจ้าไปในนาอื่นจะถูกรังแกเอา ดังนั้นนางจึงใกล้พวกสาวใช้ของโบอาสเพื่อเก็บข้าวตกจนสิ้นฤดูเกี่ยวข้าวบาเล่และข้าวสาลี และนางอยู่กับสามี พี่กุ้งพูดผิดนะคะ ต่อมาจะเป็นเรื่องราวของนางรูธและโบอาสที่ลานนวดข้าวนะคะน้องๆ นาโอมี แม่สามีพูดกับนางว่า ลูกเอ๋ย แม่ควรจะหาที่พักพิงให้เจ้า เพื่อเจ้าจะได้มีความสุขไม่ใช่หรือ โบอาสผู้ที่เจ้าไปกับพวกสาวใช้ของเขานั้น เป็นญาติของเราไม่ใช่หรือ ดูสิ คืนนี้เขาจะ ฝัด ฟอฝาไม่หันอากาศโดเด็กนะคะ ฝัดข้าวบาเล่ที่ลานนวดข้าว จงอาบน้ำ ทาน้ำมันหอม สวมเครื่องแต่งกายแล้วลงไปที่ลานนวดข้าว แต่อย่าให้เขารู้ว่าเจ้าอยู่ที่นั่น จนกว่าเขาจะรับประทานและดื่มเสร็จแล้ว เขานอนที่ไหนจงสังเกตไว้ให้ดี แล้วจงไปเปิดผ้าคลุมเท้าขึ้น และจงนอนที่นั่น ต่อไปเขาจะบอกเจ้าเองว่าเจ้าต้องทำอะไร นางตอบว่าลูกจะทำตามที่แม่บอกทุกอย่าง ดังนั้นนางจึงลงไปยังลานนวดข้าวนะคะ และทำตามที่แม่สามีสั่งทุกอย่าง เมื่อโบอาสรับประทานอาหารและดื่มจนสุขใจแล้ว ท่านก็ไปนอนอยู่ที่ปลายกองข้าว แล้วนางก็ย่องเข้ามานะคะ เปิดผ้าคลุมเท้าของท่านขึ้น และนอนลง พอถึงเวลาเที่ยงคืน โบอาสก็ตกใจตื่นพลิกตัว ดูสิ มีผู้หญิงนอนอยู่ ที่เท้าของท่าน ท่านจึงถามว่า เจ้าเป็นใคร นางตอบว่า ดิฉันคือรูธคนใช้ของท่านเจ้าชายเสื้อคลุมของท่านห่มสาวใช้ของท่านด้วย เพราะท่านเป็นญาติสนิท ท่านจึงว่า ลูกเอ๋ย ขอพระยาทรงอวยพรเจ้า ความภักดีของเจ้าครั้งนี้ก็ดีครั้งก่อน เพราะว่าเจ้าไม่ได้ไปหาคนหนุ่ม ไม่ว่าจนหรือมั่งมี ลูกเอ๋ย อย่ากลัวเลย ฉันจะทำตามทุกสิ่งที่เจ้าบอก เพราะว่าคนทั้งเมืองของก็ทราบอยู่แล้วว่าเจ้าผู้หญิงที่ดี และก็เป็น ความจริงด้วยที่ฉันเป็นญาติสนิท แต่ยังมีญาติอีกคนหนึ่งที่อยู่ในลำดับของฉัน คืนนี้เจ้าจงค้างที่นี่ก่อน พรุ่งนี้ เขาถ้า อ่าถ้าเขาจะมาทำหน้าที่อ่าญาติสนิทเพื่อเจ้าก็ดีแล้ว ให้เขาทำเถอะ ถ้าเขาไม่ยินดีที่จะทำหน้าที่ ญาติสนิทเพื่อเจ้า ยาเวห์พระชนม์อยู่แน่ฉันใด ฉันเองจะทำหน้าที่ญาติสนิทเพื่อเจ้าฉันนั้น จงนอนลงจนกว่าจะรุ่งเช้า ดังนั้นนางจึงนอนอยู่ข้างๆเท้าของท่านจนรุ่งเช้านะคะ นางลุก ก่อนคนจะหน้ากันได้ เพราะท่านบอกว่าอย่าให้ใครทราบมีหญิงมาที่ลานนวดข้าว ท่านพูดว่าจงเปิดเสื้อคลุมที่เจ้าใช้อยู่นั้นถือไว้ นางก็ถือคลุมไว้ ท่านก็ตวงข้าวบาเล่ประมาณ ยี่สิบ กิโลให้นางแบกนะคะ แล้วท่านก็เข้าไปในเมือง เมื่อนางมาถึงแม่สามีจึงถามว่าลูกเอ๋ยเป็นอย่างไร ท่านได้ทำต่อนางให้แม่สามีฟังและจบลงว่าท่านให้ข้าวบาเล่ประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมนี้แก่ลูก ว่าเจ้ากลับไปหาแม่สามีมือเปล่าเลย แม่สามีจึงว่าลูกเอ๋ยจงคอยอยู่ก่อน จนกว่าจะทราบว่าเรื่องจะลงเอยอย่างไร เพราะว่าเขาไม่นิ่งเฉยจนกว่าเขาจะจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จในวันนี้อ่าน้องๆคะแล้วเรื่องราวต่อไปก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโบอาสนะคะ แต่งงานกับรูธนะคะ โบอาสไปที่ประตูเมืองและนั่งอยู่ที่นั่น ดูสิ ญาติสนิทซึ่งโบอาสกล่าวถึงก็เดินผ่านมา โบอาสจึงกล่าวว่า เพื่อนเอ๋ย แวะมาที่นี่ก่อน เขาก็แวะมานั่งลง ท่านจึงไปนำพวกผู้ใหญ่ในเมืองนั้นมาสิบคนกล่าวว่าเชิญนั่งที่นี่เถิด พวกเขาก็นั่งลง ท่านจึงกับญาติสนิทคนนั้นว่า นาซึ่งเป็นส่วนของเอลีเมเลกญาติของเรานั้น นาโอมีผู้กลับมาจากดินแดนโมอับอยากขายเสีย ข้าพเจ้าจะเปิดเผยให้ท่านทราบ และขอบอกว่าจงซื้อไว้ต่อหน้าคนที่นั่งอยู่ที่นี่ และต่อหน้าพวกผู้ใหญ่ของชาวเมืองเรา ถ้าท่านจะไถ่ไว้ก็จงไถ่เถอะ ถ้าท่านไม่ไถ่จงบอกข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะได้ทราบ นอกจากท่านแล้วไม่มีใครมีสิทธิ์ได้ไถ่ได้ ข้าพเจ้าเองมีสิทธิ์ถัดท่าน ผู้นั้นจึงบอกโบอาสว่า ข้าพเจ้าจะไถ่เอง โบอาสบอกว่าในวันนี้ท่านจะซื้อที่นาจาก มือนาโอมีนั้น ท่านก็จะได้นางรุธชาวโมอับแม่ม่ายของผู้ตายด้วย เพื่อนามของผู้ตายจะได้สืบต่อไปเป็นมรดกของเขา ญาติสนิทคนนั้นตอบว่า ข้าพเจ้าจะไถ่เพื่อตนเองอย่างนั้นไม่ได้ จะทำให้มรดกข้าพเจ้าเสียไป ท่านจงเอาสิทธิในการไถ่ของข้าพเจ้าไปเอไปเองเถอะ เพราะข้าพเจ้าไถ่ไม่ได้แล้ว อ่า ต่อไปนี้เป็นธรรมเนียมในอิสราเอลสมัยก่อนนะคะ เกี่ยวกับการไถ่และการแลกเปลี่ยน คือเพื่อยืนยันข้อตกลงทุกเรื่อง คนหนึ่งจะถอดรองเท้าข้างหนึ่งของเขาเอง มอบให้อีกคนหนึ่ง นี่เป็นการแสดงพยานหลักฐานในอิสราเอล ดังนั้นเมื่อญาติสนิทคนนั้นกล่าวแก่โบอาสว่าท่านจงซื้อเองเถิด เขาก็ถอดรองเท้าข้างหนึ่งของเขาออก แล้วโบอาสจึงกล่าวแก่พวกผู้ใหญ่และประชาชนทั้งปวงว่า ท่านทั้งหลายเป็นพยานในวันนี้ว่าข้าพเจ้าได้ซื้อทรัพย์สินทั้งหมดของเอลีเมเลก และทรัพย์สินทั้งหมดของคิลีโอนและมาโลนจากมือนาโอมีแล้ว นางทั้งนางรุธโมอับและแม่ม่ายของมาโลน ข้าพเจ้าก็จะได้มาเป็นภรรยาของข้าพเจ้า เพื่อจะดำรงนามของผู้ตายไว้บนมรดกของเขาสืบต่อไป เพื่อนามของผู้ตายจะไม่ถูกตัดออกจากพวกพวกพี่น้องของเขา และออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของเขา ท่านทั้งหลายเป็นพยานแล้วในวันนี้ ประชาชนทั้งปวงที่อยู่ในประตูเมืองและพวกผู้ใหญ่กล่าวว่า เราเป็นพยานแล้ว ทรงทำให้หญิงนั้นนะคะกำลังจะเข้ามาในบ้านของท่าน เหมือนนางราเชลและนางเลอา หญิงทั้งสองซึ่งช่วยกันสร้างวงตระกูลอิสราเอล ขอให้ท่านเจริญในเอฟฟาทา และมีชื่อเสียงในเบเลเฮม ขอให้พงพันธุ์ของท่านเหมือนพงพันธุ์ของเปเรสที่ทามาคลอดให้แก่ยูดาห์ เนื่องด้วยบุตรหลานซึ่งพระยาเวห์จะประทานแก่ท่านโดยหญิงผู้นี้ ดังนั้นนะคะ โบอาสก็รับนางรูธมาเป็นภรรยาของท่าน และท่านก็เข้าหานาง และพระยาเวห์ทรงให้นางตั้งครรภ์คลอดบุตรชายคนหนึ่ง ฝ่ายพวกผู้หญิงก็พูดกับนาโอมีว่า สาธุการแด่พระยาเวห์ผู้ใดไม่ผู้ไม่ได้ทรงทิ้งเจ้าไว้ให้ปราศจากญาติสนิทในเวลานี้ ขอให้เด็กนี้มีชื่อเสียงในอิสราเอล ให้เด็กนี้ฟื้นฟูชีวิตของเจ้าและเลี้ยงดูเจ้าเมื่อชรา เพราะว่าเด็กคนนี้เกิดจากบุตรสะใภ้ที่รักเจ้า บุตรชายเจ็ดคน แล้วนาโอมีก็รับเด็กนั้นมาอุ้มไว้แนบอก และรับเป็นผู้ดูแลเด็กนั้น พวกผู้หญิงเพื่อนบ้านก็ให้ชื่อเด็กนั้นพูดว่ามีบุตรชายคนหนึ่งเกิดให้แก่นาโอมี เขาตั้งชื่อเด็กนั้นว่าโอเบด ผู้เป็นบิดาของเจสซี ซึ่งเป็นบิดาของดาวิด อ่า ต่อไปนี้ก็เป็นพงศ์พันธุ์ของเปเรสนะคะ เปเรสเป็นบิดาของเฮสโรน เฮสโรนเป็นบิดาของราม รามเป็นบิดา อัมมีนาดับ อัมมีนาดับเป็นบิดาของนาชน นาชนเป็นบิดาของสันโมน สันโมนเป็นบิดาของโบอาด โบอาดเป็นบิดาของโอเบด โอเบดเป็นบิดาของเจสซี และเจสซีก็เป็นบิดาของดาวิดนั่นเอง บทเรียนละวีในวันนี้ พี่กุ้งก็อยากจะบอกกับข้อคิดของน้องๆว่า นางรูธนะคะ ออกจากบ้านเมืองของตน ไปอาศัยอยู่กับนาโอมี ในเมืองเบเลเฮม ทุกสิ่งทุกอย่างแปลกและใหม่สำหรับเธอนะคะ ก็เธอก็กล้าที่จะไปเผชิญ กล้าที่จะดูสิ่งแปลกใหม่ เธอไม่อะไร เพราะเธอยืนหยัด ถ้าของแม่เป็นพระเจ้าฉัน แล้วเราวันนี้ล่ะ พระเจ้าเราเรากล้ายืนหยัดเปล่า เรากล้าบอกใครต่อใครไหมว่า พระเยซูเป็นพระเจ้าของเรา น้องคะสำหรับวันนี้เรื่องราวก็มีแค่นี้นะคะ ต่อไปพี่กุ้งจะอยากจะถามกับน้องๆว่า คำถามทบทวนกันนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ น้องคิดว่านางรูธจะรู้สึกอย่างไร อืม ข้อสอง น้องคิดน้องเคยไปอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่บ้านของน้องหรือเปล่า ข้อสาม ถ้าเคยไปที่ไหน แล้วก็น้องไปกับใคร อ่า น้องๆอ่า ข้อสี่นะคะ น้องมีเพื่อนบ้านหรือเพื่อนที่โรงเรียนที่มาจากต่างประเทศ หรืออ่าประเทศอื่นบ้างไหมคะ อ่า เขาแตกต่างจากหนูอย่างไรล่ะ น้องชอบอยู่ใกล้พวกเขาไหม ทำไม อ่านี่คะ ก็ตอบมาสั้นๆได้นะคะน้องๆ นี่นะคะ ก็สิ่งที่อยากจะถามน้องๆนะคะ อ่า เราจะทบทวนอีกครั้งนึงนะคะ น้องคิดว่านางรูธจะรู้สึกอย่างไรนะคะ จากที่อ่ากลับมาจากโมอับของตัวเองก็ต้องมาอยู่ที่เบเลเฮมจะรู้สึกอย่างไร น้องเคยคิดว่าน้องเคยไปอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่บ้านของน้องหรือเปล่า อ่า แล้วก็ถ้าเคยไปที่ไหน น้องไปกับใคร อ่า น้องมีเพื่อนบ้านหรือเพื่อนโรงเรียนที่มาจากต่างประเทศบ้างหรือเปล่าคะ แล้วก็เขาแตกต่างจากน้องอย่างไร น้องชอบอยู่ใกล้พวกเขาไหม อ่าทำไม นี่นะคะ ก็สำหรับวันนี้พี่กุ้งก็ถามเพียงเท่านี้ ก็ขอพระเจ้าอวยพรน้องทุกคนที่มาฟังนะคะ ขอเราเราอาทิตย์หน้าเราจะเจอกันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ